สวัสดีค่ะ เรามาทำยางมัดผมกันนะคะ อีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้แบบ ถักนะคะ ถัก F นะคะ อันนี้แบบไม่ใช่ถัก F นะ ถักแบบธรรมดานะคะ ถักโซ่ขึ้นไปแล้วนะคะ แล้วก็ลงมานะคะ ทำเป็นตัวนะคะ ทำเป็นตัวโค้งลักษณะนี้นะคะ ออกโค้งๆอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะ วิธีทำนะคะ วิธีทำเริ่มแรกนะคะ เริ่มต้นนะ เราใช้ไหม อ่ามาบอกไหมกันก่อน เราใช้ไหมกำมะหยี่นะคะ อันนี้นะ ไหมกำมะหยี่ เส้นเขาจะเป็นแบนๆลักษณะนี้แต่ว่าพองๆด้วยนะคะ คือตัวเส้นเขาจะออกแบบพองๆนะคะ นิดๆนะคะ นะคะ เป็นแบนๆอย่างนี้นะคะ เส้นไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ เป็นอันนี้เป็นเส้นเล็กนะคะ แล้วก็ยางมัดผมนะคะ ยางมัดผมเราใช้สองเส้นนะคะ แล้วก็กรรไกรนะคะ เข็มโครเชต์นะคะ เราใช้เบอร์ห้านะคะ เราใช้เบอร์ห้านะ ยางเราใช้สองเส้นนะคะ ควบนะ จะใช้สีอะไรก็ได้อย่างนี้นะคะ อ่าเราไว้ข้างๆนะ เราจะมาเริ่มทำตัวยายางรัดผมกันก่อนนะคะ เราใช้สีชมพูโอรสอย่างนี้นะคะ เริ่มต้นครั้งแรกนะคะ เราเอายางมาก่อนนะคะ เราใช้ยางมาสองเส้น เราใช้สีให้มันกลมกลืนกับนะคะ กับสีใหม่ของเรานะคะ เรามาดูกันนะคะ อ่า เราใช้สีนี้นะคะ นะคะ เราใช้สีนี้นะ สีกลมกลืนกับใหม่ของเรานะคะ ถ้าใครไม่ได้ ไม่มีสีกลมกลืนก็ใช้สีอะไรก็ได้นะคะ สีดำก็ได้นะคะ พอเราถักไปแล้วเขาก็จะปิดหมดนะคะ อ่า เรามาเริ่มทำขั้นตอนแรกเราลงไปผูกในนี้ก่อนเลยนะคะ ผูกไปเลยนะ แล้วเราหมุนกลับมาอย่างนี้นะคะ หมุนกลับอย่างนี้ก็ได้นะคะ อย่างนี้ก็ได้นะ ถัก เราถักปิดไปเลยนะคะ เราใช้เข็มลงไปอย่างนี้นะคะ เราถัก X นะ ถัก X ปิดไปเลย ไม่พันหัวเข็มลงไปเลยนะ อย่างนี้นะคะ เราถักทั้งหมด ให้ได้นะคะ สามสิบหก นะคะ สามสิบหก x นะคะ หนึ่งครั้งนี้นะคะ สามสิบหกครั้งลงในช่องนี้นะคะ ในห่วงยางของเราอย่างนี้นะคะ สามสิบหกครั้งนะคะ อันนี้ได้สามแล้ว หนึ่ง สอง สาม คือเรารวมตัวที่เรามัดด้วยนะคะ รวมไปเลยนะคะ สี่แล้วนะคะ ห้า นะคะ ห้าแล้วนะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะคะ ได้สิบหกแล้วนะ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดเนี่ยเราลงมานี่เลยค่ะ ดึงให้อย่างนี้ลงมาอีกนะคะ ยี่สิบเจ็ดแล้วก็ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ เราทำทั้งหมด สามสิบหก นะคะ สามสิบ แล้วนะ เราดันนะคะ ดึงให้ตึงออกมานิดนึง ดึงยางออกไปหน่อยนะคะ ให้ เส้นตรงนี้นะคะ เส้นที่เราถักนะคะ เส้นกำมะหยี่ตรงนี้ จะได้ลงมารวมกันตรงด้านแรกนะคะ ที่เราถักครั้งแรกนะ ให้เขารวมกันตรงนี้นะคะ เราก็จะได้ช่องกว้างขึ้นไปอีก เพื่อเราจะได้ นะคะ กว้างขึ้นนะคะ ยามที่เรามัดผมเรานะคะ เขาจะได้กว้างขึ้นนะคะ ยี่สิบแปดนะคะ ยี่สิบเจ็ดแล้วนะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ นะคะ สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก นะคะ เอา สามสิบหก นะคะ ถ้าใครว่า ยังไม่กว้างพอ ยืดไม่พอ นะคะ เราก็ถักเพิ่มไปอีกได้ แต่ตรงนี้เราจะเอาแค่ สามสิบหก นะคะ ตรงนี้นะ เราจะเอาแค่ สามสิบหก แค่นี้พอนะคะ ของเรานะ นะคะ ความกว้างแค่นี้พอนะ สามสิบหก นะคะ เสร็จแล้ว เราก็มานะคะเชื่อมต่อกันตรงนี้เริ่มต้นครั้งแรกของเรา นะคะรวบเลย แล้วก็ถักโซ่ขั้นไว้อย่างนี้นะคะ เรามาดูนะคะเขาจะเป็นลักษณะนี้ นะคะเราเป็นลักษณะนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ จะกว้างมากจะกว้างน้อยคือ เราถักตัวด้านในนะคะตัวนี้นะ เราถักตัวนี้นะคะ จะน้อยจะมากคือเราถักตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวด้านนี้ ตัวพองๆอย่างนี้นะคะ จะน้อยจะเยอะก็คือที่เราถักตัวนี้เหมือนกันนะคะ ตัวด้านในเหมือนกันนะคะ อ่าเรามาเริ่มนะคะเริ่มชั้นที่สองกัน ชั้นที่เราถักโซ่ไป ให้ได้หกครั้งหนึ่ง สอง สามสี่ห้าหก นะคะ เราดูในช่องในสามสิบหกของเรานะคะ ลงไปเลยนะในช่องนี้ค่ะนี่นะคะ ในช่องนี้นะ ช่องนี้นะคะ ช่องตรงนี้นะ มันจะเป็นช่องอยู่นะคะลักษณะนี้นะ ลงเลยค่ะ ลงอย่างลักษณะนี้เลย แล้วก็ถักโซ่ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหก แล้วเราก็ลงอีกช่องเดิมนะคะเราทำสามครั้ง อ่าแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ลงช่องเดิม นะคะให้ได้สามครั้งนะ แล้วก็ล็อกไว้ก่อนแล้วก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเพื่อเราจะเปลี่ยนช่องใหม่ นะคะช่องถัดไป นะคะหนึ่งสองสามนะคะ ช่องละสามห่วงลักษณะนี้นะคะ หนึ่งสองสามห่วงลักษณะนี้นะคะ แบบนี้นะ นี้นะคะ แล้วก็นับใหม่นะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกลงในช่องเดิม ให้ได้สามครั้ง นะคะ ให้ได้สามครั้งแต่ละช่องได้สามครั้งลักษณะนี้นะ ลักษณะนี้นะคะ นี่นะอันนี้หนึ่งช่องนี่หนึ่งช่องนะคะ สามสามเหมือนกันเลยนะ ให้ได้สามลักษณะนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ถักไปจนรอบเลยค่ะ สอง สามสี่ห้าหกนะคะ แล้วก็ลงช่อง ที่สามของเรานะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะลง ช่องเดิมนะอย่าข้ามช่องไปนะคะให้ได้สามครั้งก่อนนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ลงนะคะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ จุดนี้นะ เดี๋ยวเรามาชนตรงนี้นะคะ อันนี้ถักให้ได้หกลงไปเลย อย่าลืมนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามได้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ แล้วก็ลง ลงจุดนี้สามครั้ง ช่องเดียวนะคะ ช่องเดิมสามครั้งไปเลย ใครอยากได้เยอะ อยากได้หนาก็ถักไปเลยนะคะ แต่ที่เราถักนะคะ เราถักแค่สาม แค่สามนี้ก็สวยแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ลงเลยนะคะ ถ้าเราถักครบแล้วนะคะ แล้วเราก็มาเชื่อมต่อตรงที่เราถักเริ่มต้นครั้งแรกนะ เชื่อมเลยนะคะ เชื่อมต่อ แล้วก็ล็อกไว้หนึ่งครั้ง ล็อกไว้หนึ่งครั้ง แล้วเราก็ตัดนะคะ ตัดออกเลยนะคะ แล้วก็มาแอบนะคะ แอบไหมของเรา แอบไปตามนะคะ ตามแถวแรกที่เราถักแล้วนะคะ ถัก X ไว้ แอบไปตามแถวแรกเลยนะคะ แถวแรกที่เราตรงนี้นะคะ แถวด้านแรกตรงนี้นะ แอบไปเลย ฟักขึ้นอย่างนี้นะคะ ขนาบข้างไปเลยนะคะ ตรงนี้นะ เอาจนสุดเลยค่ะอ่าได้แล้วนะคะ เราก็เสร็จแล้วนะคะยางมัดผมของเรา เราได้แล้วนะคะ เป็นลักษณะนี้นะคะยางแบบนี้นะคะรัดผมแบบนี้นะคะ แบบง่ายสุดแล้วนะคะ แบบนี้นะถัก X นะคะสามสิบหกครั้ง ในห่วงยางของเรานะคะ ในยางของเรายางรัดผมของเรานะคะสามสิบหกครั้ง แล้วแถวที่สองเรามาถักโซ่หกแล้วก็ลงมานะในช่องเดิมนะคะ ถักซ้ำในช่องเดิมสามครั้ง แล้วเราถึงจะถักโซ่ขึ้นไปแล้วเราถึงจะเปลี่ยนช่องใหม่นะคะ เราทำแบบนี้ไปเลยนะคะ เราได้แล้วนะคะ ยางรัดผมของเราถักง่ายขายก็ได้นะคะ ขายก็ได้เงินนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ใช้ไหมนะคะ มีราคาคือไหมกำมะหยี่นะคะ อันนี้ขายไหมกำมะหยี่นะนะคะ เราจะทำแบบไหนก็ได้ แต่แบบที่เราทำนี้ก็ง่ายสุดสำหรับคนที่ยังไม่เป็นเลยนะคะนะคะ ที่ว่าหัดถักโซ่เป็นบ้างนะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามเข้ามาเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ยางรัดผมของเรานะคะ ยางรัดผมของเราเสร็จแล้วนะ ขอบคุณมากค่ะ